สวัสดีค่ะ พบกับสาและบ้านดี Open House Live อีกเช่นเคยนะคะ <laughs> ในวันนี้เราอยู่กันที่โครงการ OCEAN AMATA และ J Forest สอง มาบยางพรปลวกแดงระยองค่ะสองโครงการนี้นะคะ พัฒนาโครงการโดยบริษัท เจ เค เอส Future นะคะ เป็น สอง โครงการที่ต่อเนื่องมาจากโครงการ J Forest หนึ่ง และ Skyline นั่นเองแหมขอบอกเลยว่า สอง โครงการที่ผ่านมาของเขาอ่ะได้รับความตอบรับที่ดีมาก และปิดโครงการได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขอบอกก่อนว่าวันนี้สาไม่ได้พามาดูบ้านอย่างเดียว เขามีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ที่ใครมาดูแล้วจองอ่ะ แต่ว่าสาจะไม่บอกหรอกนะ ว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง ถ้าใครอยากรู้นะคะ ต้องติดตามไลฟ์นี้ให้จบนะคะ โอเค ทั้งสองโครงการนี้นะคะ เขาเรียกได้ว่าอยู่ในอยู่ใจกลางนิคมเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นทำเลที่ดีมาก อยู่ใกล้นิคม แล้วก็ยังอยู่ใกล้ถนนหลากหลายสายเลย ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงหมายเลขเจ็ดเส้นทางกรุงเทพระยองนะคะ แล้วก็ทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งนะคะ เส้นทางสัตหีบพนมสารคามนะคะ นอกจากนั้นไม่พอ คือมันอยู่ในนิคมใช่ปะมันก็ใกล้แหล่งงานอะรับรองว่าคนที่ทำงานในนิคมแถวเนี้ยต้องถูกใจแน่นอนโครงการนี้ ค่ะนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เขามีกิจกรรมในช่วงเย็นด้วยนะคะ กับกิจกรรม Future Party Beyond the Achievement เป็นโครงการ เอ้ย ไม่ใช่สิ เป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อปิดโครงการ Skyline แบบเต็มรูปแบบ แล้วก็เปิดสองโครงการนี้นะคะ อย่างอย่างแบบ
ใหม่ใช่ไหม
ฮะ
ใหม่เอี่ยมเลยนะ
ใช่ ใหม่แกะกล่องใหม่เอี่ยมนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะยังไม่พออีก เขายังวันนี้ยังเป็นวันเกิดของผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารโครงการเขาจะมีการตัดเค้กกันด้วยนะ ในงานนี้น่ะ อ่ะ แล้วก็งานในช่วงเย็นของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นหรือว่า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แล้วอย่างที่สาบอกไปตอนต้นว่าโครงการของเขาเนี่ยได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่ดีมากๆ ทางโครงการเนี่ยเขาก็เลยอยากจะมอบของขวัญสุดแสนจะพิเศษนะคะ ให้กับลูกบ้านโครงการสกายไลน์อยากรู้ไหมว่าได้ของขวัญพิเศษนั้นคืออะไร
อยาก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 
ขอซาวหน่อยสิ
พามพามพาม
นั่นก็คือรถยนต์ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อยหนึ่งคันเย้ คือทีมงานเราดีใจเหมือนจะได้เองอะ
เออไม่ได้
ค่ะ ฟังไม่ผิดเขาแจกรถเบนซ์นะคะหนึ่งคัน เดี๋ยวเย็นเนี้ยเวลาประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยเรามารอลุ้นกันว่าใครจะได้รถยนต์คันนี้ไปครอบครองอยากรู้แล้วนะคะ นอกจากนั้นไม่พอแจกอีก เขามีแจกทองอีก แต่ทองเนี่ยคนที่เขามาลงทะเบียนตั้งแต่ก่อนเข้างานนะเขาจะเอารายชื่อเหล่านั้นนะไปจับฉลาก แล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้ทองเหล่านั้นกลับบ้านไปนะคะ แจกเยอะแจกแยะแจกไปหมดเลยเนี่ยวันนี้ใช่ค่ะ
รวยรวย
แล้วยังไม่หมด ยังไม่หมดอีกอ่ะ วันนี้ เตรียมเตรียมลูกเตรียมคอกันไหมยัง โอ้พอค่ะ วันนี้นะคะเขาจะมีคุณสงกรานต์ The Voice มาร้องเพลงเพราะๆสดๆให้เราฟังเนี่ยที่โครงการเลยไม่ต้องไปที่ไหนไกลอยู่ที่นี่เลยนะคะ ตั้งแต่เวลาสามทุ่มสี่สิบห้าฟังเพลินๆกันไปเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ โดยกิจกรรมในช่วงเย็นของเขาเนี่ยจะมียาวๆไปตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงคืน
โหย
สนุกสนาน มอบความบันเทิงทั้งคืนไปเลยวันนี้เต็มที่ใช่ค่ะ เอาล่ะ เราพักกิจกรรมในช่วงเย็นกันไว้ก่อนนะ วันนี้ เดี๋ยวสาจะพาไปดูแล้วก็พาไปรู้จักโครงการ OCEAN AMATA แล้วก็ J Forest กันนะคะว่าเป็นยังไง โครงการเขาเนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นคาวเป็นโครงการที่มีบ้านในรูปแบบทาวน์โฮมชั้นเดียวนะคะ สุดหรูหราอลังการแบบนี้เลยนะคะ แต่ นี่นี่นี่เรามาดูแบบบ้านกันดีกว่า แบบบ้านของเขาแบบนี้เรียกชื่อเรียกว่าเป็นแบบสไตล์ European นะคะ แต่ว่าสาแอบได้ยินมาว่าภายนอกเนี่ยเขามีให้เลือกกันถึงหกแบบกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปดูข้างในว่าบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็วันนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรมาฝากกันบ้างนะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้พี่ใหม่คนสวยเนี่ยพาชมบ้านไปเลยค่ะ
จัดไป
สวัสดีค่ะพี่ใหม่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านตัวอย่างของโครงการ
โอเชียนค่ะ
โอเชียนนะคะรูปแบบเป็นยังไงบ้างคะพี่ใหม่
ใช่ค่ะ อ่าโอเชียนของเราก็จะเป็นโทนสีเทาๆแบบนี้นะคะ
อืม
อ่าก็จะมีทั้งฝ้าสูง สามจุดแปด สองจุดแปด นะคะ ภายในเราก็จะมีสองแบบ เป็นห้องน้ำฝั่งตรงข้ามกับเป็นห้องน้ำฝั่งเดียวกับห้องนอน
อืม
นะคะทั้ง J Forest สอง กับ Ocean นะคะอ่าภายในก็จะเหมือนกันเลย ต่างตกแต่งกันอ่าแตกต่างกันที่ภายนอกอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อฟังก์ชันภายในเรียกได้ว่าเหมือนกันทั้งหมดแต่ว่าจะต่างกันแค่รูปแบบบ้านภายนอก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะการตกแต่งภายนอกเดียว
อืม
งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะได้เฮ้ยแต่เดี๋ยวขอสาขอถามนิดนึงไอ้หน้าบ้านเนี่ยค่ะที่เราจะเห็นเป็นพื้นที่บริเวณเอ่อโรงจอดรถเนี่ยเขามีการปูกระเบื้องให้แบบนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ปูกระเบื้องให้ค่ะ แล้วก็ปูหญ้าหน้าบ้านและข้างๆบ้านให้ด้วย
อ๋อ
ถ้าเป็นบ้านหลังมุมเราก็จะปูให้ทั้งข้างบ้านเลย
อ๋อคือปูให้แบบนี้เลย
ค่ะ
โอเคอยากเห็นในบ้านแล้วว่าไปดูในบ้านกันดีกว่านะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ไปเลย กระจกบานใหญ่พิเศษด้วยนะคะเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
โอ้เข้ามาในบ้านการตกแต่งของเขาเนี่ยมีความแบบหรูหรา
อ่าก็เป็นเป็นแนวคิดของทางผู้บริหารนะคะ
อืม
ให้เหมือนกับว่าตกแต่งให้ดูเพื่อลูกค้าจะได้ออกแบบถึงแนวทางการแต่งบ้านที่ที่น่าอยู่
อืม เป็นไอเดียอีกแบบนึงเอามาแชร์กัน
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สาเดินเข้ามาเนี่ยจะเห็นได้ว่าพื้นที่ของ living room ของเขากับพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยคือมันถูกแบ่งไว้อย่างเป็นสัดส่วน
อ่าใช่ค่ะ
นะคะ โอเคอ๋อเดี๋ยวบ้านหลังนี้นี่มีเขาเรียกว่าพื้นที่พื้นที่เท่าไหร่คะ
อ่ายี่สิบสี่ตารางวาค่ะ
อืม
อืมยี่สิบยี่สิบสี่ตารางวา แล้วก็วัสดุที่เราใช้ก็เป็นเกรดที่พรีเมียม ผนังเราก็จะใช้ที่เราใช้ผนังบ้านนี้ก็จะเป็นของ
พรีเมียม
เอส ซี จี อ่าเป็น
อืม
Precast นะคะ
อืมอืมอืม
อ่า
โอ้โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนถัดไปกันดีกว่านะคะเราไปดูกันที่
ดูตัวฝ้า
อ่ะเออใช่
เห็นไหมเข้ามารู้สึกเป็นไงฝ้าสูง
ฝ้าสูง
อืม
ฝ้าสูงสูงเท่าไหร่คะสูงขนาดนี้เนี่ย
อันนี้สูงสามจุดแปดค่ะ
โหสามจุดแปดคือข้อดีของฝ้าที่มันสูงๆแบบนี้สาคิดว่าเหมือนเวลาเราอยู่ในบ้านแล้วเราไม่ได้เปิดแอร์คือมันทำให้
ใช่ดู บ้านดูใหญ่ดูโล่ง
บ้านใหญ่โล่งแล้วก็นอกจากนั้นเหมือนกับว่าอากาศแบบมันยังถ่ายเทในบ้านได้สะดวกด้วยนะคะดีค่ะอันนี้คือเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของที่นี่เลยใช่ไหม
อ่า ถ่ายเทด้วยค่ะ อ่า ใช่ค่ะ เราดูห้องนอนกันไหม แล้วถ้าค่อยมาดู
เฮ้ยไม่
ที่ได้ว่าไงอะไร
สาจะเก็บไว้เป็น
อ่าอ่า
secret ดีกว่าใช่สาจะไม่เหมือนใคร
เราพาลูกค้าดูห้องน้ำก่อน
เราเข้าไปดูห้องน้ำ
<laughs> อ่าห้องน้ำของที่นี่เขาก็เขาก็ปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่แบบนี้เลยปะคะ
ค่ะ
อืม
ใช้สุขภัณฑ์อ่าสูงเหมือนกันค่ะ
สูงเหมือนกันนะ
สุขภัณฑ์ก็ใช้ของ American Standard ค่ะ
โอ้ยี่ห้อคุณภาพนะบอกเลยแล้วก็มีการแบ่งแยกโซนเปียกแห้งได้อย่างลงตัวแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีกระจกบานกระทุ้งสำหรับระบายอากาศให้ด้วยโอเคเราไปดูหลังบ้านกันดีกว่า
หลังบ้าน ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะไปเลยแทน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  <laughs> ไม่มีสาวเราทำเองก็ได้โอ
ทัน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 ทั้น
หลังบ้านเขาก็กว้างอ่ะอันนี้ก็คือหลังบ้านก็ปูกระเบื้องให้แบบนี้เลยปะคะ
อ่าค่ะปูกระเบื้องแบบนี้เลย
โอ้
ตัวหลังบ้านก็กว้างหกเมตรเท่ากับหน้าบ้าน
โห
ค่ะ แล้วก็อ่าตัวกว้างกว้างตัวความยาวเราก็สองเมตร
กว้าง อืมหกคูณสองนะคะ
ค่ะ
คือสำหรับคนที่แบบชอบทำอาหารน่ะ ยกครัวไทยมาต่อเติมตรงเนี้ยเรียกว่าสะดวกมากแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ หรือว่าจะแต่งเป็นครัวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความชอบของของลูกค้าเลยค่ะ
โห ต่อเติมได้อีก พื้นที่หลังบ้านคือมันต่อเติมแล้วมันก็ยังเหลือพื้นที่ได้อีกอ่ะ
อ่าใช่ค่ะบางคนก็อยากทำครัวฝรั่งเป็นทั้งด้านใน
ดีมาก
ด้านนอกก็จะเป็นซักล้างอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อืม ก็แล้วแต่แล้วแต่เหมือนฟังก์ชันที่เขาชอบใช้งานอ่ะเนาะ
อ่า อ่าแล้วแต่รสนิยมลูกค้าค่ะ
อืม โอเค
เยี่ยมเลย
หรืออยากไปดูห้องนอนแล้วว่า
จัดไปนะฮะ
ไปค่ะ ไป
ไปเลยค่ะ
เราไปดูห้องนอนรองกันดีกว่า ห้องนอนรองก่อน
มีห้องรองนอนไหม
ไม่มีค่ะ
ทาม
โอเค เข้ามาเลยค่ะ อุ้ยห้องนอนรองของเขา
อ่าห้องนอนตัวนี้ก็จะมีหน้าต่างด้านหลังให้ด้วยนะคะ ไว้แบบเผื่อให้อากาศถ่ายเทห้องไม่อับไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอุ้ยเพดานก็สูงเหมือนกัน
อืม
อ่าสูงเหมือนกันค่ะ
นะ
แล้วก็จะสูงทั้งหมดทั้งทั้งทั้งหลังเลย
สูงเท่ากันกับข้างนอกเลยเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็คือ พื้นที่มันก็ไม่ได้ ถึงมันจะเป็นห้องนอนรองแต่พื้นที่มันไม่ได้แคบนะ
ค่ะ อ่า
มันยัง built-in แบบเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ได้อีก
ใช่ใช่ค่ะเรา built-in ให้ดูเพื่อได้จัดสัดส่วนของตัวบ้านว่า
อืม
อ่า เราวางเตียงขนาดนี้มันไม่ได้แคบเลยค่ะ
อืมอืมอืมโอเค ไปไปไป ห้องนอนรองก็สวยแล้ว อยากไปดู master แล้วว่าไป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  master bedroom แถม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 เออ ดีจังเลยมี sound ส่วนตัวนี่เนี่ย
พาม
อันนี้ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ให้ของสำหรับห้องนอนใหญ่
วู้ โห
คือใหญ่จริงครับ
บานใหญ่มากบอกเลย
ใช่ค่ะใหญ่จริง
กำแพงด้านหนึ่งไปเลยทีเดียว
อืม
อืมอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน master bedroom ในส่วนของพื้นที่ที่อยู่ในโซนหน้าบ้านเนาะ
ค่ะ
ก็คือในห้องเนี้ยก็กว้าง
ถ้าใครเป็นครอบครัวห้องนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนห้องพ่อแม่ห้องด้านห้องรองเมื่อกี้ก็อาจจะเป็นห้องล
อืม ห้องลููก
กอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมบอกเลยว่าพื้นที่กว้างวางเตียงหกฟุตได้แบบชิลๆสบายๆ
อ่า
แถมยังเหลือพื้นที่ built-in อีกนะคะ ไปกันจ้า วันนี้ชอบมากเลยโครงการนี้นะคะสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้แล้วเขาอยากจะมาดูสถานที่จริง เขาอยากจะจองเงี้ย วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากบ้างคะ
อ่าก็มีค่ะวันนี้คือถ้าลูกค้าที่สนใจนะคะ แล้วจองในงานงานวันเกิดของอ่าผู้บริหารเรานะคะ แล้วก็เราแจกอ่าจับฉลากเบนซ์สำหรับโครงการสกายไลน์ที่เราขาย อ่าหมดแล้วนะคะ ถ้าวันนี้สำหรับโครงการใหม่ J Forest สอง และ Ocean ก็คือถ้าจองวันนี้เราแถมทองด้วยนะคะ แถมทองด้วยแล้วก็ลูกค้าที่จองในวันนี้ก็แถมไปอีกฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอนเลยค่ะ
อืมแต่ขอบอกว่าทองนี่เฉพาะวันนี้เท่านั้นโอ้
อืม เฉพาะนี้เท่านั้นใช่ค่ะ ถ้าแบบว่ามาวันอื่นไม่ได้นะ มาวันอื่นจะมาแบบผมจะได้ทองไหมไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้นะคะเราอยากจะมาดูสถานที่จริงเนี่ยก็มากันได้เลยที่โครงการ
อืม
J Forest สอง และ Ocean Amata นะคะ
สุดยอดเลย
สุดยอดใช่ไหมตากล้องอยากได้บ้านแล้วค่ะ จองเลยไหมคะวันนี้
ไปวางตังกันเลย นี่ร่ำรวยไปอีก
เฮ้ยใจเย็นก่อนนะคะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ใหม่มากเลยที่มาพาเราเยี่ยมชมบ้านขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงเย็นงาน Future Party Beyond the Achievement มาอย่าลืมมาร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นกันว่าใครเนี่ยจะได้รถ Mercedes รถยนต์ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย คันนั้นไปครอบครองสายเองยังอยากรู้เลยอ่ะอ่ะแต่ใครที่อยากจะมาแต่ว่าไม่สะดวกไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ทางบ้านดีนะคะ จะรวบรวมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยไว้ในเพจบ้านดีระยองให้ทุกคนเนี่ยได้เยี่ยมชมรับชมกันถึงที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็สาขอฝากไว้อีกนิดนึงนะ ก่อนจะจากกันนะคะ
ครับ ครับ
ใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ อย่าลืมติดตามแฟนเพจ Facebook บ้านดีระยองนะคะ แล้วก็ติดตามเว็บไซต์บ้านดี ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านดี ดอท คอม นะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าบ้านดีคือศูนย์รวมอสังหาริมทรัพย์ที่มากที่สุดในจังหวัดระยองค่ะ
เย
เย้
้
อะไรจะขนาดนั้นนะ
<laughs>
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สาต้องขอลาไปก่อน ในครั้งหน้าสาจะพาไปเปิดบ้านที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามได้ในเพจ Facebook บ้านดีระยองนะคะ สาไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บาย
ย
มีแสงสะท้อน